ต้องบอกว่ายังเดือดจัดสลัดผักเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Delta Force Hawk Ops ที่ตอนนี้เปิดให้เล่นแบบ Open Beta เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกทั้งในตอนนี้เกมได้เปลี่ยนชื่อให้กระชับจำง่ายยิ่งขึ้นเป็น Delta Force ซึ่งถ้าคุณผู้ชมยังจำได้เมื่อประมาณ สาม เดือนที่แล้ว ผมได้ทำวิดีโอรีวิวเกมนี้ไปครั้งหนึ่ง โดยช่วงนั้นจะยังเป็น Closed Beta อยู่นะครับ ยอมรับเลยว่าตอนนั้นผมเซอร์ไพรส์มาก เพราะระบบการเล่นค่อนข้างสนุก ด้วยคำจำกัดความสั้นๆว่าทำถึงและเรียบง่ายไม่ซับซ้อนจนเกินไป การมาของเกมเวอร์ชัน Open Beta ก็ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมสำหรับคนไทยด้วยนะครับ เพราะเกมจะรองรับซับภาษาไทย และมีผู้ให้บริการในไทยอย่างเป็นทางการอย่าง Garena ด้วย คือสามารถพูดได้ว่า Garena Delta Force เป็นเกมเวอร์ชัน Official ของประเทศไทยก็ได้ครับ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ ระบบป้องกันการโกง ทีมงานและ community ก็จะทำขึ้นเพื่อเกมเมอร์ชาวไทยโดยเฉพาะ สำหรับผมก็ได้เข้าไปเล่น Garena Delta Force มาประมาณ สิบ ชั่วโมงครับ The Moof ไปเจออะไรมาบ้าง วิดีโอนี้มาเล่าสรุปให้ฟังกันเหมือนเช่นเคย ประเด็นแรกสำหรับโหมดแคมเปญที่เป็น part ของเนื้อเรื่องก็จะยังอยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับ ฉะนั้นโหมดนี้เรายังเข้าไปเล่นไม่ได้ แต่ทว่าตัวเกมก็มีวิดีโอตัวอย่างตอนเปิดเกมมาให้เราได้ดูในเบื้องต้นนะครับว่าเกมนี้มีเนื้อเรื่องให้ติดตามด้วย ทีนี้ในส่วนของระบบการเล่น Delta Force จัดเป็นเกมแนว First Person Shooting ที่มีบริบทเป็น Class Based Shooter ในความหมายก็คือตัวละคร Operator แต่ละคนจะมีบทบาทและสกิลเฉพาะตัว ซึ่งสกิลเหล่านี้สำคัญมากต่อการเล่นเกมนี้ครับ Basic Control ก็จะประกอบด้วยท่าทางของตัวละครที่ครอบคลุมทั้งการยืนนั่งและนอนยิง ท่าทางนั้นสำคัญมากในสนามรบนะครับ เพราะมันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการอยู่รอด ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปหลบหลังที่กำบังเพื่อ reload กระสุน การหมอบเมื่อกองทัพทั้งสองฝ่ายเข้าประจันบานกัน การค่อยๆเคลื่อนตัวเพื่อหามุมยิง ทักษะเหล่านี้คือสิ่งที่ผู้เล่นจะต้องฝึกทำให้คุ้นเคยเพื่อเล่นเกมนี้ Delta Force ณตอนนี้มี สอง โหมดให้เล่นครับ ระหว่าง Warfare และ Operation มาพูดถึงโหมดยอดนิยมอย่าง Warfare กันก่อน โหมดนี้คือสงครามเต็มรูปแบบที่ให้ผู้เล่น หกสิบสี่ คนแบ่งฝั่งละ สามสิบสอง คนเข้าต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงพื้นที่ โดยกติกาก็จะขึ้นกับโหมดย่อยอีกทีหนึ่งครับ Attack and Defense จะเป็นสมรภูมิขนาดใหญ่ที่สุด เกมจะแบ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์แบบเรียงลำดับจากแนวหน้าไปจนถึงแนวหลังที่เป็นปราการสุดท้าย ฝ่ายบุกก็จะต้องยึดพื้นที่ให้ได้ทั้งหมดก่อนเวลาหมดเพื่อเป็นฝ่ายชนะ ส่วนฝ่ายตั้งรับก็ต้องป้องกันเอาไว้ให้ได้ ถ้าฝ่ายตั้งรับยังเหลือจุดยุทธศาสตร์ที่ยังไม่ถูกยึดอย่างน้อยหนึ่งจุดก็จะเป็นฝ่ายชนะแทน Attack and Defense จะตีเส้นแผนที่เอาไว้อย่างชัดเจนเพื่อป้องกันการข้ามโซน ในความหมายก็คือฝ่ายรุกก็จะต้องยึดไปตามลำดับที่เกมกำหนดเอาไว้แล้ว จะข้ามมายึดแนวหลังก่อนไม่ได้ ต้องเรียงไปตามลำดับ เอ บี ซี เท่านั้นครับ ฉะนั้นถ้ามีตัวละครที่ข้ามมายังโซนที่ยังไม่ได้รับอนุญาต ตัวละครจะถูกน็อกเอาท์แล้วกลับไปตั้งต้นใหม่ทันที โดยมีการนับเวลาถอยหลังให้กลับพื้นที่ของตัวเอง ฉะนั้นมันจะเกิดสถานการณ์ถอนทัพไปตั้งหลักในจุดใหม่ของฝ่ายตั้งรับนะครับ ในตอนที่จุดยุทธศาสตร์โดนยึด เกมจะแจ้งเตือนให้เรารีบถอย ถ้าถอยไม่ทันเวลาหมดก่อน ตัวละครของเราก็จะตาย mechanic อันนี้จึงเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่ผมมองว่ามันให้ feeling ของสงครามได้ดี จุดยุทธศาสตร์จะมีแบ่งย่อยด้วยนะครับ เช่น บี หนึ่ง บี สอง ซี หนึ่ง ซี สอง ซึ่งผู้เล่นฝ่ายบุกจะต้องยึดให้ได้พร้อมกันครับ ถ้ามีพื้นที่ย่อยหลงเหลืออยู่ เช่นยึด ซี หนึ่ง ได้แล้ว แต่ว่ายังเหลือ ซี สอง ผู้เล่นฝ่ายตั้งรับก็ยังสามารถเข้ามายึดคืน ซี หนึ่ง กลับไปได้ Warfare จึงไม่ใช่โหมดที่ผู้เล่นเกิดขึ้นมายิงแล้วตายวนไป แต่ในเชิงลึกแล้วมันคือกลยุทธ์ที่จะต้องอาศัยการเล่นเป็นทีมครับ ซึ่งสำคัญมากๆ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเล่นชนะ มันจึงเชื่อมโยงไปยังความสามารถของ Operator ที่มีบริบทเป็น Class Based Shooter นั่นเอง สังเกตว่าในหน้าจอ User Interface บริเวณมุมขวาล่าง มันจะมีไอคอนแสดงสกิลสี่แบบให้เราเลือกใช้ ซึ่งณตอนนี้เกมจะมี Operator หลายคนให้เลือกนะครับทว่าตัวละครที่ผมได้มีโอกาสลงลึกกับพวกเขาจริงๆ จะมีด้วยกัน สาม คนได้แก่ Stinger Shepard และก็ Luna Stinger จัดเป็นตัวละครเริ่มต้นที่เกมกำหนดเป็นค่า default ให้กับผู้เล่นครับ เปิดมาเล่นครั้งแรกคุณผู้ชมก็จะได้เล่นตัวนี้ก่อนเพื่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะ Stinger จะมี Hive Tech Pistol ที่สามารถยิงเพื่อเติมเลือดให้เพื่อนในทีม หรือว่ากดค้างเพื่อเติมเลือดให้กับตัวเองได้ครับ โอกาสเล่นตัวนี้แล้วรอดจึงมีสูง ยังไงก็ตามโดยปกติแล้วในโหมด Warfare ตัวละครจะ regen เลือดได้เองนะ แต่ว่าจะใช้เวลานานกว่าเกมอื่นๆ และอัตราการ regen ก็จะไม่ได้ไวมาก ฉะนั้น Stinger จึงเป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้ Stinger ยังมาพร้อมกับสกิล Smoke Screen ที่เป็นการปล่อยโดรนพ่นควันออกไปด้านหน้าเพื่ออำพรางตัวเองจากศัตรู กับ Hive Tech Smoke Grenade ระเบิดควันที่สามารถ combo กับ High Tech Pistol เปลี่ยนหมอกควันให้เป็นหมอกเติมเลือดสีเขียวได้ครับ ส่วน Passive Skill ของ Stinger ก็คือ Expert Rescue ที่ทำให้เขาชุบเพื่อนที่ถูกน็อกดาวน์ได้เร็วมาก เสริมเกี่ยวกับการน็อกดาวน์ของเกมนี้ก็คือ Delta Force จะให้ผู้เล่นที่ถูกยิงจนเลือดหมดล้มลงอยู่กับที่ เพื่อรอให้ผู้เล่นคนอื่นมาช่วย หรือว่าเราจะเลือกไป respawn ใหม่ก็ได้ ข้อดีของการรอเพื่อนมาช่วยก็คือ เราจะเกิดได้ไวกว่ามากนะครับ และยังอยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการ แต่ว่าการ respawn ใหม่จะช้ากว่า และจะต้องเลือกจุดเกิดตามเงื่อนไขที่เกมกำหนดเอาไว้ เช่นเกิดในตำแหน่งจุดยุทธศาสตร์ที่ยังเป็นของฝ่ายเรา เกิดในตำแหน่งของเพื่อนในทีมที่ยังอยู่ และไม่ได้อยู่ในสถานะต่อสู้ เกิดบนยานพาหนะสนับสนุน หรือว่าเกิดในจุดเกิดผ่านสกิลของโอเปอเรเตอร์บางคน จุดเกิดมีความสำคัญต่อการแพ้ชนะมากๆเช่นกันนะครับ เพราะแผนที่ค่อนข้างใหญ่ เวลาที่เราเสียไปเพราะการวิ่งนั้นย่อมมีผลต่อรูปเกมแน่ๆไม่มากก็น้อย Stinger ในโหมด Warfare จะมีสกิลวางกล่องเติมกระสุน หรือวาง medkit เพื่อ heal เติมเลือดเพื่อนในฝั่งเดียวกันในระยะทำการ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกปรับแต่งตัวละครของเกมได้ครับ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเล่น Stinger สิ่งที่ต้องทำก็คือการเติมเลือด และคอยวิ่งชุบเพื่อน เราจะต้องสังเกตรอบๆตัวนะครับว่ามีสัญลักษณ์แจ้งเตือนว่ามีเพื่อนล้มอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า ถ้าเห็นก็ให้วิ่งไปช่วย หรือถ้าไม่ชัวร์ว่ามีศัตรูเล็งอยู่ไหม จะปาระเบิดควันออกไปก่อนแล้วค่อยวิ่งเข้าไปชุบก็ได้ครับการชุบเพื่อนในพื้นที่ต่อสู้จะทำให้เราได้เปรียบด้านกำลังพล เพราะเพื่อนไม่ต้องวิ่งจากจุดเกิด แต่สามารถลุกขึ้นมาแล้วสู้ได้เลยนั่นเอง ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเล่น Stinger ก็อย่าลืมชุบเพื่อนกับคอยเติมเลือดนะครับ
Bite the bullet, you'll be fine.
ตัวละครที่สอง ลูน่า ลูน่าจะเป็นตัวละครที่สามารถใช้ปืนจำพวก Marksman หรือว่า Sniper Rifle ได้ครับ หลายคนเล่นตัวนี้ก็จะปักหลักเป็นพลซุ่มยิง คอยสนับสนุนจากแนวหลัง ยังไงก็ตามลูน่าสามารถอยู่ในขบวนรบได้นะครับ ตำแหน่งที่เหมาะสมของเธอก็คือด้านหลังพลรบแนวหน้า เพราะเธอจะมีสกิล Detection Arrow ที่ช่วยเปิดตำแหน่งของศัตรู กับ Volt Arrow ที่เป็นการยิงธนูกระแสไฟฟ้าให้ปักไปในพื้นที่เป้าหมาย คอยสร้าง damage แบบต่อเนื่องใส่ศัตรูที่เข้าใกล้
I've got it!
ส่วนสกิลที่เป็นทีเด็ดของลูน่าก็คือการวางจุดเกิดครับ ผมเชื่อว่าผู้เล่นบางคนมองข้ามสกิลนี้ไปนะ แต่ถ้าเล่นอย่างเข้าใจบริบทของเกม สกิลนี้คือสำคัญมากๆ ผมยกตัวอย่างเกมหนึ่งที่ผมเริ่มเข้าใจหน้าที่ของลูน่า ในตอนที่เล่นผมจะวิ่งไปกับกำลังรบฝ่ายเรา กระทั่งเมื่อเข้าสู่อาณาเขตจุดยุทธศาสตร์ ผมรู้แล้วว่าหน้าที่ของผมที่จะทำให้ทีมชนะก็คือการวางจุดเกิดในมุมที่ฝั่งตรงข้ามคาดไม่ถึง หรือจะวางตรงไหนก็ได้ที่ใกล้ๆกับจุดยุทธศาสตร์ที่เราต้องยึด สถานการณ์ของผมในตอนที่ไปถึงเป้าหมายก็คือสกิลยังใช้ไม่ได้ทันที ต้องรอ cooldown ก่อน สิ่งที่ผมทำก็คือผม save ตัวเองด้วยการหลีกเลี่ยงการต่อสู้ไปก่อน หลังจากนั้นพอสกิลพร้อมใช้งาน ผมก็วางจุดเกิดแล้วก็วิ่งเข้าไปบวกเลย ตายก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมวางจุดเกิดไว้ใกล้ๆแล้ว แม้ว่าสกิลนี้จะมีข้อจำกัดว่าเราวางได้ทีละอัน แต่ถ้าว่าหลังจากนั้นในตอนที่ผม respawn ผมจะกดวางจุดเกิดไว้เสมอ เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่เป้าหมาย เพื่อนที่ตายก็จะมาเกิดตรงนี้ได้หมด ตัวละครที่สาม Shepherd สกิลส่วนใหญ่ของโอเปอเรเตอร์คนนี้จะเป็นสายยุทธวิธีครับ เช่นสกิลปล่อยโดรนคลื่นเสียงเพื่อลดอัตรายิงของศัตรู สกิลวางกับดักคลื่นเสียงที่ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลง แต่ทว่าบทบาทสำคัญของ Shepherd ใน Warfare คือทุกเรื่องที่เกี่ยวกับยานพาหนะเลยครับ ทั้งในแง่ของการทำลายและการซ่อมแซม ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเล่นตัวละครนี้ สิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำเสมอก็คือการเกาะติดรถถังหรือว่ายานพาหนะของฝั่งเรา แล้วก็คอยยิงทำลายยานพาหนะฝั่งตรงกันข้าม คำถามต่อมาก็คือรถถังมายังไงอธิบายแบบนี้นะครับว่าโหมด Warfare จะมีระบบคะแนน สอง แบบ ระหว่างแต้มสำหรับเรียกกำลังเสริม และค่า อี เอ็กซ์ พี ที่จะเพิ่มเลเวลของอาวุธที่เราใช้ในตอนนั้น ทุกอย่างที่เราทำแล้วเป็นประโยชน์กับทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงโดรน การน็อกดาวน์ศัตรู การชุบเพื่อน การยึดจุดยุทธศาสตร์ ทั้งหมดนี้จะทำให้เราได้แต้มทั้งสองแบบกลับมาเสมอ ทีนี้แต้มเรียกกำลังเสริมเราจะใช้ผ่านการกดปุ่มหมายเลขห้าค้างไว้ครับ รายการคำสั่งที่เราเลือกได้จะขึ้นมา โดยจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ยานพาหนะ หมวดยิงถล่ม หรือตัวเลือกในการยิงระเบิดควันแบบปูพรม นั่นเท่ากับว่าถ้าเราทำคะแนนได้มากเท่าไหร่ เราก็จะมีกำลังเสริมเหล่านี้ให้ใช้งานได้มากยิ่งขึ้น โอกาสชนะก็จะมากตามไปด้วยครับ เชฟเพิร์ดจะเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาเพื่อต่อต้านรถถังโดยเฉพาะ เขาจะมีปืนต่อต้านรถถังที่สามารถยิงทำลายยานพาหนะของศัตรูได้อย่างไม่ยากเย็น ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เพื่อนในทีมเรียกรถออกมา เชฟเพิร์ดจะเข้ามามีบทบาทมากๆในช่วงนี้ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ก็ให้เราขึ้นไปบนรถถังด้วยเลย ถ้าตอนไหนโดนทำ damage เราก็ลงจากรถมาซ่อมด้วยการกดปุ่มหมายเลขหก แค่นี้รถของฝ่ายเราก็จะอยู่ได้นาน แต่ว่าในทางกลับกัน ถ้าเราเจอรถถังของศัตรูนะครับ มันก็จะเป็นหน้าที่ของเชฟเพิร์ดที่จะต้องทำลายมันให้ได้ ฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะต้องรู้หน้าที่หลักของโอเปอเรเตอร์ที่เราเลือก จากนั้นก็ทำหน้าที่ที่เป็นบทบาทหลักของตัวเองก่อน แล้วค่อยไปสนับสนุนด้านอื่นๆ หรือถ้าไม่ชอบ role เหล่านี้นะครับ โอเปอเรเตอร์ที่เป็นพลรบแนวหน้าอย่าง D-Wolf และ Wyron ก็เป็นตัวเลือกที่ออกแบบมาเพื่อสายบู๊โดยเฉพาะอยู่แล้วครับ นอกจากนั้นข้อดีของ Delta Force ก็คือ ผู้เล่นสามารถเลือกสลับโอเปอเรเตอร์หลังจากที่ถูกน็อกดาวน์ได้ตลอด รวมทั้งการเปลี่ยนปืนก็สามารถทำได้เช่นกันครับ เอาล่ะ Warfare ในหมวดย่อยที่เหลือนอกจาก Attack and Defense ก็จะมี King of the Hill ที่ให้ผู้เล่นสองฝ่ายแข่งกันยึดพื้นที่ในจุดต่างๆของแผนที่ให้ได้นานที่สุด ระบบจะทำการนับคะแนนไปเรื่อยๆครับ ทีมไหนที่ทำคะแนนได้เยอะกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะ ส่วนโหมดย่อย Attack and Defense Threshold กับ Blitz ก็จะเป็น Attack and Defense กับ King of the Hill ในสเกลที่เล็กลง เพื่อให้เกมมีความกระชับมากขึ้น ด้วยจำนวนผู้เล่นที่ลดลงและขนาดแผนที่ที่ย่อส่วนลงครับ ทีนี้เงื่อนไขที่กระตุ้นให้ผู้เล่นอยากกลับไปเล่นซ้ำผมมองว่านอกจากระบบการเล่นที่สนุกก็คงเป็นนกลไกของระบบการพัฒนาปืน ยิ่งใช้ปืนเดิมซ้ำมากเท่าไหร่นะครับ ชิ้นส่วนสำหรับการปรับแต่งปืนก็จะปลดล็อกมากยิ่งขึ้นทำให้ปืนที่มีอยู่เดิมใช้ง่ายและมีอานุภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ฝากฝั่งของโหมด Operation ก็จะเป็นการเล่นบนแนวทางของ Extraction Looter ผู้เล่นจะต้องบุกเข้าไปในพื้นที่อันตรายและเก็บทรัพยากรออกมาให้ได้มากที่สุด โหมดนี้จะเล่นแบบโซโล่หรือว่าจับคู่แบบทีม สาม คนก็ได้ครับ เสน่ห์ของ Extraction Looter ก็คือถ้าเราตายของที่ได้มาจะเสียไปหมด นั่นทำให้ผู้เล่นต้องตั้งใจเล่นและระมัดระวังมากๆ Operation จะมีเวลาจำกัดในตอนที่เราเข้าสู่พื้นที่ ซึ่งด้านในก็จะมีศัตรูที่เป็น เอ ไอ และก็กลุ่มผู้เล่นคนอื่นที่เราจะต้องเข้าปะทะ มีภารกิจในแผนที่ให้เราทำเพื่อแลกกับของรางวัลล้ำค่าภารกิจจากหัวหน้าแผนกภายในฐาน Black Site ที่มอบหมายงานต่างๆให้ มีตู้เซฟ กล่องเก็บสมบัติที่มาพร้อมกับมินิเกม และก็บริบทของการบริหารทรัพยากรครับ ความสนุกของ Operation สำหรับผมก็คือ feeling ของการเอาตัวรอด ในตอนที่เรามีเพื่อนก็จะใจชื้นหน่อย แต่พอเพื่อนตายเหลือตัวคนเดียว feeling ก็จะเป็นการหนีตาย ยิ่งตอนเวลาใกล้หมดแล้วยังอยู่ห่างจากจุด Extraction ก็จะยิ่งตื่นเต้น เพราะในโหมดนี้ถ้าเราออกแผนที่ไม่ทันเวลาหมดก่อนก็จะไม่ได้ไอเทมกลับไปเช่นกันครับ หรือว่าจะเป็นช่วงที่ตัวละครเกิดการต่อสู้แล้วได้รับบาดเจ็บ เราก็จะต้องมีชุดปฐมพยาบาลที่เพียงพอเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บที่สามารถเกิดขึ้นได้กับร่างกายส่วนต่างๆครับ แน่นอนว่าการบาดเจ็บก็จะมีผลต่อตัวละครด้วย ท้ายสุดเกี่ยวกับโหมด Operation ก็คือ อาวุธบางชิ้นที่เราเอาออกมาได้ก็จะไปปลดล็อกให้เราสามารถใช้งานอาวุธเหล่านั้นในโหมด Warfare ได้ด้วย ซึ่งก็จะเป็นการออกแบบเกมให้ทั้งสองโหมดมีความสำคัญต่อกันนั่นเอง โดยสรุปแล้ว Garena Delta Force ก็เป็นเกม Multiplayer เอฟ พี เอส ที่รวมเอาข้อดีของเกมแนวนี้มาให้เราเล่นแบบ Free to Play ตัวเกมรองรับซับภาษาไทยนะครับ แล้วก็ไม่มีระบบ Pay to Win นั่นทำให้ผู้เล่นต้องใช้ skill ความสามารถของตัวเอง และการเล่นเป็นทีมในการเอาชนะฝั่งตรงกันข้าม กราฟิกของเกมในเวอร์ชัน พี ซี ก็ถือว่าสวยมาก Optimize มาค่อนข้างดี ภาพลื่นไหลครับ Garena Delta Force เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม คุณผู้ชมสามารถเข้าไปโหลดเกมตามลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ให้ในช่อง Description นะ ข่าวสารเพิ่มเติมก็คือตัวเกมจะมีเวอร์ชัน mobile ออกมาในปีหน้า แล้วก็สามารถเล่นแบบ cross platform ได้ครับ และท้ายสุดก็คือสำหรับคุณผู้ชมที่เล่นแล้วชอบ ก็สามารถสนับสนุนผู้ให้บริการด้วยแพ็กเกจ skin เพิ่มความสวยงามให้กับปืน ชอบชุดไหนก็เลือกซื้อกันได้ตามใจชอบนะครับ หรือจะสนับสนุนด้วยระบบ Battle Pass ก็น่าสนใจใช้ได้เลย ข้อมูลทั้งหมดก็จะประมาณนี้ คุณผู้ชมเลยครับ เล่นเกมนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ